กลางป่าลึกมีหมีตัวหนึ่งชื่อว่า หมีจอมตรรกะ ที่มักใช้เหตุผลและตัดสินใจทุกอย่าง โดยไม่ไตร่ตรอง วันหนึ่งหมีเดินมาพบกับหนูตัวเล็ก ที่กำลังลากถั่วเม็ดใหญ่อย่างลำบาก หมีจึงพูดขึ้นว่า หนูเอ๋ย เจ้าตัวเล็กเพียงนี้จะลากถั่วใหญ่ทำไมกัน ทำให้ตัวเองลำบากโดยใช่เหตุ หนูหยุดและหันมายิ้ม ข้าทำเพื่อสะสมอาหารไว้ในฤดูหนาว หากวันนี้ข้าลำบากอีกหน่อยข้าก็จะสบาย หมีหัวเราะ เจ้าคิดมากไป ฤดูหนาวยังอีกไกลในตอนนี้ ข้ายังสบายอยู่เลย ไม่เห็นต้องกังวลอะไร เวลาผ่านไปฤดูหนาวมาเยือนหิมะตกหนักจนหมีหาอาหารไม่ได้ ขณะที่หนูกลับนั่งอุ่นอยู่ในโพรง กินถั่วที่สะสมไว้มันได้ แต่ถอนหายใจและคิดว่า หากข้าฟังหนูและมองการไกลบ้าง ชีวิตคงไม่ลำบาก ข้อคิดธรรมะ การดำเนินชีวิตต้องมีดุลยภาพระหว่างเหตุผล และความรอบคอบ หากเรามองเพียงปัจจุบันโดยไม่คิดถึงอนาคต อาจพบความลำบากโดยไม่ทันตั้งตัว การรู้จักเตรียมพร้อมและคิดไตร่ตรองอย่างเหมาะสม จึงเป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง